สวัสดีค่ะ วันนี้โครงการ My Dream Home นะคะ เราก็มาอยู่ที่บริเวณหน้าโครงการนะคะ ตอนนี้เราติดตั้งป้ายเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่า ทีนี้ถ้ามาจากหลังห้องเย็นนะคะ เลี้ยวซ้ายเข้ามาประมาณ หนึ่งร้อย เมตรนะคะ เราก็จะมาเจอกับโครงการ My Dream Home นะคะ ซึ่งตอนนี้ทางอบต.ก็ได้ตัดต้นไม้บริเวณสองข้างทางเรียบร้อยนะคะ โล่งมากเลยค่ะ ข้างๆด้านหน้าโครงการเราก็จะมีคลองน้ำอยู่นะคะ พาไปดูคลองน้ำ อากาศดีมากเลยนะคะ ลมเย็นมากเลยค่ะ อ่านี้เป็นทางเส้นทางที่จะลัดไปบ้านจะบกนะคะ ต้องทำความสะอาดป้ายนิดหน่อยค่ะ เพราะวันนั้นโดนพายุ อ่าเราเข้ามาดูแปลงที่ดินนะคะ ที่กำลังจะขึ้นโครงการนะคะ ซึ่งเราจะแบ่งได้ทั้งหมด หก แปลงด้วยกันนะคะ แปลงที่อยู่บริเวณนี้นะคะ เนื้อที่ หกสิบเจ็ด ตารางวานะคะ เป็นแปลงขนาดใหญ่เลยนะคะ แบ่งล็อกจัดสรรไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ตอนเย็นอากาศดีมากเลยค่ะ ลมเย็นสบายนะคะ เหมาะกับการพักผ่อนมากๆนะคะ บรรยากาศเงียบสงบ ลมเย็นสบายนะคะ อ่า ส่วนแปลงถัดมานะคะ อ่า ลืมบอกไปว่าถนนโครงการของเราจะกว้าง ห้า เมตรนะคะ มีเสาปักหมุดเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะ เราเริ่มจากแปลงแรกที่อยู่ฝั่งขวามือนะคะ เนื้อที่ หกสิบเจ็ด ตารางวานะคะ แปลงที่อยู่ตรงกลางด้านขวามือนะคะ หกสิบเจ็ด ตารางวาเหมือนกันนะคะ แถบขวาทั้งแถบทั้งสามแปลงเลยเนื้อที่ หกสิบเจ็ด ตารางวานะคะ ส่วนทางด้านซ้ายมือนะคะ แปลงที่อยู่มุมสุดด้านหลังนะคะ เนื้อที่ หกสิบ ตารางวาค่ะ อ่า ส่วนแปลงตรงกลาง แปลงนี้นะคะ ฝั่งซ้ายมือนะคะ เนื้อที่ ห้าสิบเก้า ตารางวา แล้วก็แปลงด้านหน้านะคะ ที่อยู่ทางฝั่งซ้ายมือที่เราเดินเข้ามานะคะ เนื้อที่ ห้าสิบเก้า ตารางวาเหมือนกันนะคะ เป็นแปลงที่ดินที่มีการแบ่งจัดสรรอย่างลงตัวนะคะ อ่า ตอนนี้ท่านก็จะได้ยินเสียงนกร้องนะคะ อากาศดีมากเลยนะคะ หลังแปลงนะคะ ก็จะติดกับแม่น้ำมูลนะคะ จะเห็นเป็นเหมือนรั้วสีขาวๆนะคะ ด้านหลัง จะมีทางสำหรับวิ่งออกกำลังกายตอนเย็นด้วยนะคะ ตอนนี้ด้านหลังแปลงที่ดิน ก็กำลังมีการทำนานะคะ ข้าวกำลังขึ้น สวยงามนะคะ ถ้าท่านใดสนใจก็สามารถแวะเข้ามาดูบรรยากาศบริเวณรอบๆที่ดินของโครงการได้นะคะ โทรสามารถโทรสอบถามนุชได้นะคะ เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ห้า ศูนย์ ห้า ห้า แปด เก้า นะคะ เรายินดีให้คำแนะนำในการกู้นะคะ ยื่นกู้ฟรีนะคะ จองเพียงแค่ ห้าพัน บาทนะคะ เรายื่นกู้ให้ฟรีค่ะ เรามีเจ้าหน้าที่สินเชื่อเก่งๆนะคะ ที่จะช่วยให้ท่านกู้บ้านผ่านนะคะ โปรพิเศษนะคะ ราคา หนึ่งจุดเก้าเก้า เพียงหลังแรกแล้วก็หลังเดียวของโครงการเท่านั้นนะคะ เราจะให้แปลงใหญ่สุดเลยค่ะ ที่อยู่ด้านหน้าโครงการฝั่งขวามือที่เดินเข้ามาเมื่อกี้นะคะ ที่นุชแนะนำไป หกสิบเจ็ด ตารางเมตรนะคะ เป็นแปลงที่ใหญ่ ฝั่งด้านนั้น หกสิบเจ็ด ตารางวาทั้ง สามแปลงเลยค่ะ เราจะให้แปลงที่อยู่ด้านหน้าเลยค่ะ แปลงแรกนะคะ หนึ่งจุดเก้าเก้า ล้านเท่านั้นนะคะ ท่านใดที่สนใจก็สามารถโทรมาสอบถามได้นะคะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะ สามารถโทรเบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ห้า ศูนย์ ห้า ห้า แปด เก้า ได้นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้เราก็มาแนะนำแปลงของโครงการนะคะ ให้ท่านได้รับชมกัน ถ้าท่านใดสนใจก็สามารถแวะเข้ามาเยี่ยมชมได้นะคะ อากาศดีมากเลยค่ะ ยืนอยู่ตอนนี้นะคะ ลมพัดเย็นสบายเลยค่ะ เหมาะกับการพักผ่อนมากๆเลยนะคะ แล้วแปลงนี้ก็อยู่ใกล้สถานที่ราชการหลายแห่งนะคะ ใกล้โลตัส โรงเรียนพิมาย โรงเรียนประภารัตน์ ใกล้กับบขส.ตลาดเมืองใหม่นะคะ แล้วก็สามารถเดินทางไปจังหวัดนครราชสีมาได้อย่างง่ายดายเพียงแค่ หกสิบ กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ เราสามารถหลีกเลี่ยงเส้นทางมิตรภาพได้ค่ะ เพราะว่าเราสามารถลัดไปทางเส้นจักราชได้นะคะ โอเคค่ะ ถ้าท่านใดสนใจก็สามารถเยี่ยมชมโครงการของเราได้นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ